หวานใจเด็กกว่าถึง ยี่สิบ ปี นง ทนงศักดิ์ค่ะ ไม่เห็นจะต้องอายเลยละค่ะ ภรรยาที่เด็กกว่าถึง ยี่สิบ ปี สวยคมมาก ไม่เรียกได้ว่าใช้ชีวิตคู่ร่วมกันมาจนณปัจจุบันค่ะ สำหรับภรรยาสาวของเขา ซึ่งทุกคนนั้นคงจะทราบกันดีค่ะ ว่าสำหรับดารารุ่นใหญ่อย่างนง ทนงศักดิ์ ปัจจุบันเจ้าตัวในอายุ ห้าสิบเก้า ปีแล้ว เขาก็ออกรายการคุยแซบโชว์ออกมาเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ได้ฟังกันค่ะ โดยเขาทำงานในวงการบันเทิงเป็นนักแสดงและเป็นนักถ่ายภาพ เขาทำงานในวงการบันเทิงตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า มาถึงณปัจจุบันนี้ก็ยังคงมีผลงานละคร ซีรีส์ ภาพยนตร์ ซิทคอม และการถ่ายภาพให้ได้ชมกันอยู่เรื่อยๆค่ะ กับล่าสุดนี้ออกมาเปิดเผยผ่านทางรายการคุยแซบโชว์ ทำให้เห็นว่าภรรยาของเจ้าตัวนั้นถึงแม้ว่าจะมีอายุที่แตกต่างกัน แต่ไม่ใช่ปัญหาหรืออุปสรรคแต่อย่างใด ยังคงเข้าใจและรักกันเหมือนเดิมล่ะค่ะ ซึ่งเป็นการพบรักครั้งใหม่ภรรยาสาวกับเด็กที่ห่างกันถึง ยี่สิบ ปี ซึ่งทั้งสองแต่งงานกันไปแล้วทุกคนต่างก็มาแสดงความยินดีกับรักในครั้งนี้ค่ะ เขาก็ออกมาเล่าว่าเป็นฝ่ายไปจีบเธอแบบเนียนๆก่อนเลย ซึ่งตอนนั้นเนี่ยชวนกันไปวิ่ง ทั้งสองคนก็เข้าใจกันเป็นอย่างดี ถึงแม้ว่าจะอายุห่างกันแล้ว แต่เขานั้นก็สามารถยอมรับได้ที่เราเคยมีลูก เรียกได้ว่าการใช้ชีวิตคู่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คงจะเป็นการทำความเข้าใจซึ่งกันและกัน และพร้อมที่จะอยู่ด้วยกัน แก้ไขปัญหาด้วยกันน่าจะเป็นเรื่องที่ดีที่สุดแล้วค่ะ ยังไงก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับทั้งคู่ด้วยค่ะ